ที่ผ่านมานะครับโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยที่เป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความนิยมมาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับ มีทั้งรุ่นราคาคุ้มค่าไม่แพงจนไปถึงรุ่นราคาสูงๆเลย แต่นะครับในตอนนี้เรามีโน้ตบุ๊ก gaming ที่มาพร้อมกับมาตรฐานใหม่แล้วนะครับ New Normal เลย หน้าจอขนาด 16.1 นิ้วนะครับ ในส่วนของตัว HP Pavilion Gaming 16 ตัวนี้นี่เอง HP Pavilion Gaming 16 นะครับ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปค Intel Core i Gen 10 นะครับ มีให้เลือกทั้งนะครับ Core i5 แล้วก็ Core i7 ด้วย เรียกได้ว่าได้รับการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอขนาด 16.1 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Panel เป็น IPS เกรดสูงเลย แล้วก็ได้ Refresh Rate ที่ 114 Hz ด้วยกัน เอาล่ะ มาดูสเปคเต็มๆกันนะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นราคา 30,990 บาทนะครับ ได้ CPU เป็น Intel Core i5 10300H นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอก็เป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti RAM 8 GB นะครับ บัส 2933 MHz ด้วยกัน ได้ในส่วนของตัว Storage ได้เป็น SSD นะครับ M.2 NVMe PCIe ความจุ 512 GB นะครับ รองรับการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอีก 1 ตัวด้วยกัน ในส่วนของตัวหน้าจอเป็นขนาด 16.1 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 6AX Bluetooth 5.0 มี Windows 10 แท้ ใช้งานได้ทันทีเลย แล้วก็ประกันเป็นแบบ 2 ปี On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็อีกสเปคนึงครับ แตกต่างกันแค่ในส่วนของตัว CPU เท่านั้นเองก็คือแรงขึ้นนะครับ ราคา 34,990 บาท เป็น Core i7 นะครับ 10750H เรียกได้ว่าเลือกซื้อตามการใช้งานได้เลยว่าจะเป็น Core i5 หรือว่า Core i7 นะครับ ดีไซน์การแบบของ HP Pavilion Gaming 16 นะครับ ต้องบอกว่าคล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าได้มีการอัปเกรดเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ให้มีหน้าจอที่ใหญ่ยิ่งขึ้นจาก 15.6 นิ้วนะครับ เป็น 16.1 นิ้วด้วยกัน แน่นอนว่ามาพร้อมกับน้ำหนักที่มากขึ้นด้วย จากเดิม 2.25 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็น 2.35 กิโลกรัม ส่วนตัวแล้วเอาตรงๆนะ แทบไม่รู้สึกหรือว่ารู้สึกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองสำหรับความหนาอยู่ที่ 23.6 มิลลิเมตรด้วยกัน ก็ถือว่าหนากว่าเดิมนิดเดียว 0.02 มิลลิเมตรอันนี้เรียกได้ว่าแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ตัวเครื่องโดยรวมทั้งหมดของ HP Pavilion Gaming 16 นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับแบบสีดำด้าน มีการเล่นสีสันนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แสงมีสีเขียว อนาคตไม่แน่อาจจะมาพร้อมกับสีม่วง เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้านะครับ เอาล่ะ มาดูที่ฝาหลังกันก่อนกันแล้วกันนะครับ ฝาหลังมีโลโก้ HP นะครับแบบมันวาวสีเขียวอยู่นั่นเอง ถือว่าเรียบง่ายตามสไตล์ของ HP Pavilion เลยก็ว่าได้นะสำหรับด้านในนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นสีเขียว รวมถึงไฟ LED แสดงสถานะการทำงานก็จะเป็นสีเขียวทำให้รูปแบบนะครับหรือว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีดำแซมด้วยสีเขียวตลอดทั้งตัวเครื่องเลยสำหรับการระบายความร้อนนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนซ่อนเอาไว้อยู่ขอบหน้าจอนั่นเองนะครับก็เป็นแบบพัดลม2ตัวนะครับแล้วก็เป่าออกทางด้านหลังดูดลมเย็นจากด้านล่างสำหรับนะครับโลโก้ Pavilion ก็จะมีขอบฝาจอด้านหลัง 1 จุดด้วยกัน แล้วก็มีส่วนตัวเครื่องด้านล่างนะครับ Pavilion อีก 1 จุดด้วยกัน ด้านล่างก็จะเป็นยางรองด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้านะครับก็ช่วยยกตัวเครื่องให้สูงยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในตัวเครื่องก็จะพบกับหน้าจอทับขนาด 16.1 นิ้วด้วยกันนะครับขอบจอบางเฉียบเลยนะครับทั้ง 3 ด้าน ด้านซ้าย ด้านขวาแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับมีกล้องเว็บแคมพร้อมกับไมโครโฟนแบบคู่อยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานกันแล้วกัน หน้าจอก็เป็นแบบหน้าจอด้านทำให้แสงสะท้อนเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับช่วยเรื่องของการทำงานนานๆได้สบายๆเลย รองรับนะครับอยู่ที่ 114 เฮิรตซ์ในการสำหรับ refresh rate นั่นหมายว่าในการใช้งานทั่วไป หรือว่าในการเล่นเกมเนี่ยมีความลื่นไหลกว่าหน้าจอ 60 เฮิรตซ์เดิมๆแน่นอน ขอบหน้าจอด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ HP อีก1จุดนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยสามารถกางหน้าจอได้ประมาณนะครับ145 องศาด้วยกัน แล้วก็จะเห็นถึงนะครับในส่วนของตัวเครื่องด้านในอื่นๆ ก็จะเป็นลำโพงนะครับ Bang & Olufsen นะครับก็ติดตั้งอยู่เหนือคีย์บอร์ด เสียงดีเสียงดังเนี่ย เฮ้ยใช้ได้เลยนะ เปิดฟังดู YouTube นะครับ ดู Netflix เนี่ย เฮ้ย เสียงดีจริงๆนะ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่เสียงดีกว่าโน้ตบุ๊กมาตรฐานทั่วไปแน่นอน แล้วก็มีการทำดีไซน์คล้ายๆกับเป็นหกเหลี่ยมนะครับแบบนูนต่ำตลอดทั้งนี้เลย ดูแล้วเป็น 3D นะครับในส่วนนี้ถือว่าเยี่ยมยอดจริงๆสำหรับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นโทนสีเขียวไฟสีเขียวนะครับตั้งแต่ตัวปุ่มนะครับตัวแป้นเนี่ยนะครับที่เป็นตัวอักษรเนี่ยเป็นสีเขียวหมดเลย ตัวไฟก็เป็นไฟสีเขียว ซึ่งเราสามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็เรื่องปุ่ม power ก็จะเป็นสีเขียว เช่นเดียวกัน เป็นแบบ Chiclet Island นะครับ แยกปุ่มอิสระแบบชัดเจนเลย feel ในการกดก็ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งไฮไลท์เอาไว้ในส่วนของตัวปุ่ม WASD นะครับไว้เล่นเกม First Person นั่นเอง ในส่วนของตัว Touchpad เองก็มาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่โตนะ เมื่อเทียบกับตัวเครื่องนะครับ เป็นแบบซ่อนปุ่ม คลิกซ้ายคลิกขวาลองใช้งานแล้วก็ถือว่ามีความแม่นยำตอบสนองในการใช้งานแทนที่เมาส์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยก็ว่าได้ แล้วก็โลโก้นะครับ Pavilion สีเขียวเช่นเดียวกันตรงนี้เล็กๆ 1 จุด อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ลำโพงนะครับ B&O แล้วก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ Intel Core i7 นะครับตัวนี้ แล้วก็การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce GTX นั่นเอง เอาล่ะ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะเห็นถึง SD card reader นะครับ ต่อมาก็เป็นช่องต่อหูฟังและไมค์ต่อมาก็เป็นไฟ LED แสดงสถานะการทำงาน ต่อมาก็เป็น USB Type C รองรับการใช้งาน DisplayPort ด้วย LAN RJ 45 USB 3.1 Type A แล้วก็ HDMI อีกหนึ่งช่องด้วยกัน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB นะครับ Type A แล้วก็ในส่วนของตัวที่ชาร์จ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เองนะครับก็มีขนาดที่เล็กประมาณหนึ่งนะครับพกพาสะดวกแน่นอน แล้วก็จ่ายไฟที่ 150 วัตต์ด้วยกัน โดยรวมนะครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับฟีเจอร์ต่างๆพอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊ก gaming ปี 2020 นี้เลยก็ว่าได้สำหรับการแกะงัดอัปเกรดนะครับ HP Pavilion Gaming 16 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยนะครับ มีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน ด้านหน้า 4 แบบสั้นนะครับ ด้านหลัง 4 แบบยาว จากนั้นเราค่อยๆใช้มือนะครับ งัดออกมาเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆชแวบนะครับ ก็เห็นถึงฝาหลังนะครับ ฝาล่างตัวนี้ก็งานประกอบเรียบร้อยเป็นอย่างดี ส่วนด้านในฮาร์ดแวร์นะครับ เราก็จะเห็นถึงในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ เป็นพัดลม 2 ตัวแบบคู่ มี heat pipe นะครับ 2 เส้นลากยาวพาดผ่านทั้งตัว CPU แล้วก็ตัว GPU ด้วย โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตามมาตรฐานของ HP นั่นเองนะ มีฟินด้านหลังนะครับ เป่าออกทางช่องบานพับนะครับในส่วนนี้ ซึ่งต้องบอกว่าทำงานนะครับควบคุมความร้อนได้ดีประมาณหนึ่งเช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับแรมให้มา 2 แถว แต่ว่าติดตั้งมาแล้ว 1 ตัวด้วยกัน รองรับการอัปเกรดนะครับอีก 1 ตัวในอนาคต อันนี้ใส่มา 8 ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเราใส่อีก 8 ก็เป็น 16 นะครับ อันนี้แนะนำว่าถ้าใครเผื่อเงินนิดหนึ่งอัปเกรดแรมก็จะดีมาก ๆ เลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัว SSD M.2 นะครับที่ติดตั้งมาแล้ว พร้อมกับมีเพจโลหะครอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวช่องอัปเกรดนะครับฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้ว หรือว่าจะเป็น SSD 2.5 นิ้วก็ได้นะครับ แบบ SATA 3นั่นเองก็จะมีบล็อกมาให้ด้วย อันนี้ถือว่างานเรียบร้อยดีนะ สุดท้ายคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาก้อนใหญ่ประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าจะใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับซอฟต์แวร์นะครับที่ติดเครื่องมาใน HP Pavilion Gaming 16 นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของตัว HP Support Assistant นะครับก็ช่วยเรื่องของการนะครับดู Driver Update ซอฟต์แวร์อัปเดตต่างๆนะครับรวมไปถึง Warranty Battery Storage นะครับแล้วก็การจัดการอื่นด้วย ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ Utility นะครับที่สามารถใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริงนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ HP CoolSense นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์นะครับคอยจัดการเรื่องของระบบระบายความร้อนนั่นเอง แต่ก็ ไม่ได้มีลูกเล่นมากมายแต่อย่างใดนะครับในส่วนนี้ เอาล่ะนะครับมาต่อกันที่ผลการทดสอบต่างๆนะครับแน่นอนว่าเครื่องนี้มาพร้อมกับสเปคที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ฉะนั้นแล้วนะครับในการใช้งานทั่วไปพื้นฐานดูหนัง ฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตทำงานเอกสารนะครับมีความลื่นไหลทั้งหมดเลยสำหรับผลการทดสอบนะครับ benchmark เราดูจากในส่วนของตัว PC Mark 10 นะครับได้คะแนนอยู่ที่ 4,492 คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างดีเยี่ยมแน่นอนว่าเอาไปใช้งานตัดต่อวิดีโอ หรือว่า process ไฟล์ภาพนิ่งแบบไฟล์ RAW เนี่ยมีความไหลมาก ๆ เลยนะครับในส่วนนี้ ต่อมานะครับสำหรับผลการทดสอบ SSD M.2 NVMe นะครับที่ใส่มาในตัวเครื่องความจุ 512 GB นะครับความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,430 เมกะไบต์นะครับต่อวินาที แล้วก็ความเร็วในการเขียนนะครับอยู่ที่ 2,723 เมกะไบต์ต่อวินาที ถือได้ว่าเป็น SSD เกรดสูงนะครับ ความเร็วในการเขียนอ่านเนี่ยมีความเร็วเนี่ยมากกว่า SSD ทั่วไปแบบชัดเจนเลยก็ว่าได้สำหรับผลการทดสอบหน้าจอนะครับ เราดูในส่วนของตัวขอบเขตสีหรือว่า gamut ทดสอบนะครับด้วยตัว Spyder Elite 5 นะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ sRGB เนี่ยอยู่ที่ 92% และก็ Adobe RGB นะครับอยู่ที่ 69%ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ gaming ที่หน้าจอเนี่ยค่อนข้างคุณภาพดีมากเลย เอาไปทำงานตัดต่อนะครับ เอาไปทำงานที่ซีเรียสเรื่องสีสันอย่างเช่นพวก artwork นะครับทำโฆษณาเนี่ย อันนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ เลยในช่วงราคาเท่านี้นะครับสำหรับความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นในการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่า process ไฟล์หนักนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นของ CPU นะครับดูจากในส่วนของตัว Afterburner นะครับร้อนสุดเลยอยู่ที่ 90 องศาด้วยกัน ส่วนการ์ดจอนะครับเราดูจาก Hardware Monitor นะครับร้อนที่สุดเลยอยู่ที่ 73 องศา ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่มีผลต่อการใช้งานของตัวเครื่องแต่อย่างใดด้วย เวลาเราทำงานหนักๆนะครับ ในส่วนการทดสอบเกมนะครับ เราทดสอบ 7 เกมด้วยกัน เริ่มจากเกมแรกก่อนกันแล้วกันนะครับ Resident Evil 3 Remake เฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ที่ 52 frame rate ด้วยกันนะครับ GTA 5 อยู่ที่ 73 frame rate นะครับ Battlefield 5 42 นะครับ Far Cry 5 56 แน่นอนว่าทุกเกมเนี่ยเราปรับสุดนะครับทุกเกมนะครับเป็น Best Setting ต่อมา PUBG นะครับ 58 frame rate นะครับ Dota 2 98 นะครับ แล้วก็ Overwatch นะครับอยู่ที่ 74 frame rate ด้วยกันนะครับ เราปรับเป็น Best Setting เช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วถือว่ามีความลื่นไหลเป็นอย่างดีจริงๆนะ แต่ยังไงก็ตามแน่นอนว่าถ้าอัปเกรดแรมนะครับจาก8 กิกเดิมๆเป็น 16 กิกน่าจะลื่นมากกว่านี้อีกนะครับปิดท้ายนะครับการทดสอบนะครับการใช้งานแบตเตอรี่นะครับเราถอดอะแดปเตอร์ออก เราปรับเป็น power saver mode นะครับแล้วเราก็เปิดดู YouTube นะครับความสว่างอยู่ที่ 10%นะครับความดังอยู่ที่ 10%ด้วยกัน สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมสำหรับการเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคนี้นะครับหน้าจอใหญ่ประมาณนี้เลย โดยรวมแล้วนะครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่ถือว่า ใช้ได้เยี่ยมเลยครับ สรุปรีวิวนะครับสำหรับ HP Pavilion Gaming 16 ตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming หน้าจอแบบยุคใหม่รุ่นใหม่นะครับ New Normal กันไปเลย ขนาด 16.1 นิ้วเรียกได้ว่ามากกว่าโน้ตบุ๊กที่เป็นขนาด 15.1 นิ้วเนี่ยอยู่ที่ 0.5 นิ้วด้วยกัน ในมุมทะแยงนะครับ อาจจะดูแล้วไม่ค่อยแตกต่างถ้ามองจากในกล้องนะแบบที่ถ่ายมาตอนเนี้ยแต่ในการใช้งานจริงๆนะครับขนาดที่เพิ่มขึ้นมาในมุมทะแยงเนี่ย 0.5 นิ้วเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มประสบการณ์ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ คาดว่าในอนาคตนะครับก็จะเห็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่เป็นขนาด 16.1 นิ้วเนี่ยมาเพิ่มเติมในตลาดอีกนะครับในอีกหลาย ๆ แบรนด์ด้วยแต่ว่า HP Pavilion Gaming 16 ตัวนี้เขาเริ่มกันก่อนเลยนะครับสำหรับสเปคนะครับไม่ว่าจะเป็น Intel Core i Gen 10 นะครับทั้งตัว Core i5 Core i7 นะครับก็ถือว่าแรงลื่นเลย การ์ดจอเนี่ยก็เป็นระดับ gaming ตัวใหม่นะครับทำให้เล่นเกมออนไลน์หรือว่าออฟไลน์เนี่ยลื่นไหลทั้งหมดเลยนะครับให้แรมมา8 GB นะครับ SSD มา 512 ส่วนตัวก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้วล่ะ แต่ถ้ายังไงก็ตามแนะนำให้อัปเกรดนะครับเป็นแรม 16 GB ก็จะดีกว่าเดิมแน่นอน เรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าร้อนแต่ก็ไม่ได้มีผลแต่การใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ส่วนตัวถือว่าเย็นกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำดีไซน์นะครับต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบก็แล้วกัน เพราะว่ายังคงรูปลักษณ์แบบเดิมอยู่ แต่ถ้าใครนะครับชอบโน้ตบุ๊กเรียบๆหรือว่าสีสันที่แตกต่างที่อาจจะไม่ใช่สีแดง ไม่ใช่สีขาว แต่ว่าเป็นสีเขียว หรือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีสีม่วงเข้ามา น่าจะชื่นชอบ HP เครื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานประมาณนึงนะครับ 5-6 ชั่วโมงด้วยกันเรียกได้ว่าถ้าใครนะครับพกพาไปใช้งานสถานที่สักครึ่งวันเนี่ยถือว่าเอาอยู่นะ เอาละครับก่อนจากกันไปนะครับ ใครดูรีวิวนี้จบแล้วนะครับ แล้วยังไม่ซื้อเครื่องตัวนี้สามารถนะครับมาร่วมแชร์ความเห็นกันได้ หรือถ้าใครนะครับซื้อไปแล้วก็มาช่วยเรารีวิวกันได้เช่นเดียวกันนะครับ เชื่อได้ว่าน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมจากรุ่นนี้อีกแน่นอนทีเดียวนะครับวิดีโอตัวนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ตัวหน้า สวัสดีครับ